สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท landex วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวเครื่องนาฬิกา ระบบ Master Slave จาก Twemco ฮ่องกงนะครับ บริษัท Twemco เนี่ยทำระบบนาฬิกาและตัวนาฬิกาพับมีชื่อเสียงยาวนานมากนะครับ ก็เบสก็คือโรงงานเนี่ยถูกผลิตที่ฮ่องกงเลยนะครับ เทคนิคการใช้ อุปกรณ์ใช้เครื่องใช้เทคนิคการวางระบบต่างๆเนี่ย เขาก็นำรูปแบบมาจากเครื่องเยอรมันสมัยก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Master Clock นะครับ ma สองร้อย เอส เป็นระบบที่ถูกออกแบบมาให้ ผู้ใช้ใช้งานได้ง่ายที่สุด คิดกันง่ายๆเลยมีปุ่ม Time Setting กับ On Off จบเลยนะครับ คุมได้ สูงสุดประมาณ สี่ ตัวณตอนนี้นะครับ แต่โรงงานก็มีวงเล็บไว้นิดนึง ถ้าต้องการเพิ่มมากกว่า สี่ ตัว อย่างสมมุติว่าต้องการเอาไปทำนาฬิกา World Time อะไรพวกเนี้ย ก็สามารถสั่งผลิตได้นะครับ ก็จะมีกำลังเครื่องที่เพิ่มขึ้น สามารถคุมตัวลูกได้เยอะขึ้นนะครับ การเชื่อมต่อไปหาตัวลูกก็ง่ายมากนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ตัวลูกเขาก็จะเป็นตัว Slave Clock Model v หนึ่งร้อย หรือ mv หนึ่งร้อย นะครับ กินกระแสไฟ สาม โวลต์ ดี ซี จากตัว Master Clock เลยนะครับ ลักษณะนี้กินผ่านเส้น เอ ดับเบิลยู จี สาม คอชุดนี้มา จริงๆแล้วเรา ก็แนะนำให้ใช้สายเป็น เอ ดับเบิลยู จี นะครับ จะไซส์ยี่สิบสอง ไซส์อะไรก็นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ต่อกับลูกเต๋าที่ตัว Master ลักษณะนี้ ตัวคั่นระหว่างตัวแม่กับตัวลูกจะมีตัวนี้ เป็นสวิตช์ควบคุมอีกทีนะครับ มีปุ่ม on off กับ fast setting ทำให้เราสามารถแยกตั้งเวลาตัวลูกแต่ละตัวของแต่ละด้านได้นะครับ โครงสร้างของตัวลูกเนี่ยเป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติก ดังนั้นเนี่ยเหมาะที่จะใช้สำหรับนาฬิกาภายในอาคารได้ ดีมากๆนะครับ อายุการใช้งานยาวนานมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ถูกออกแบบมาใหม่แล้ว แกนเนี่ยสามสิบเจ็ดมิลก็จริง แต่ว่าตัวบ่าตรงเนี้ยเป็นตัวที่ถูกออกแบบมาให้รับการยึดกับ อุปกรณ์หรือว่าเป็นวัสดุชิ้นอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปติดด้านหลังหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ตัวลูกเนี่ยถ้าจะต้องจำเป็นต้องเอาไปติดตั้งภายนอกอาคาร ถามว่าติดได้ไหมติดได้ เพียงแต่ว่าเราต้องมี ระบบที่จะป้องกันน้ำให้เขานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยจะไม่ใช่ระบบ Step Water เหมือนเครื่องของ landex นะครับ เป็นตัวที่ เป็นยังไม่ใช่ step motor ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าตัวเข็มมันอาจจะมีโอกาสลูดได้ เนื่องจากว่าตัวปลอกเข็มเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกยึด อย่างแน่นมากๆ คือเป็นเป็นเป็นหัวทองเหลืองเกลียวบีบธรรมดา นะครับ ดังนั้นเนี่ย การใส่เข็มเนี่ยถ้าเข็มมันน้ำหนักมากๆมันก็มีโอกาสลูดได้ แล้วก็ถ้ามีนกบินชนอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสขยับได้นะครับ ดังนั้นเหมาะสำหรับนาฬิกาภายนอกอาคาร ขนาดใหญ่ที่มีกระจกปิดหน้านะฮะที่มีกระจกหรือโพลีคาร์บอเนตปิดหน้าเท่านั้นนะครับ แนะนำ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่เข็มให้ดู ตัวเกลียวข้างบนเนี่ยเป็นเกลียวแบบไขย้อนกลับนะครับ เกลียวซ้ายนะฮะ ผมจะใส่ เข็มสองตัวนี้ ใส่ไว้ที่เที่ยงตรงทั้งคู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลอง ต่อชุดไฟให้ดู สำหรับสาธิตสำหรับวิธีการตั้งเวลา นะครับ เวลาขันจริงๆใช้คีม ใช้คีมธรรมดาขันให้สุดได้นะฮะ มีแหวนตัวนี้รองด้านบน แล้วก็ในการตั้งเวลาเนี่ย ในการตั้งเข็มเนี่ย เราควรจะดัดเข็มให้มัน ไม่ ไม่เกี่ยวไปโดนวัสดุอื่นนะครับ ผมใส่เข็มแน่นละสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องสองตัวนี้เชื่อมต่อกับ master ตัวนี้ ไขตัวนี้ออกดู ผมเอาฝาครอบออกเลยแล้วกันนะครับ ระเบียบหน่อย อ่ะ ตัวนี้กด on จะเห็นได้ว่ามีแสงกระพริบนะครับ ไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่า อ่า แสงกระพริบลักษณะนี้ หมายถึงว่าเครื่องมันทำงานอยู่นะครับ โอเค เราจะลองเสียบกันดู วิธีการเชื่อมต่อง่ายมาก มีอยู่สามคอนะครับ จากตัวแม่มาที่ลูกเต๋าอันนี้นะครับ ตัวลูกก็จะมีอยู่สามคอ สีตรงกัน ขาวดำแดง ขาวชนขาว ดำชนดำ แดงชนแดง ตามนั้นเลยครับ พอร์ตไหนพอร์ตนั้นนะครับ เอาละ โอเค ดำ ตัวลูกดำสองตัวนี้จะเอามาประกบกัน แดงสองตัวจะมาประกบกัน ขาวสองตัวมาประกบกันก่อน โอเค แดงจิ้มเข้ามา ดำ เอาละขาว โอเค วิธีการ test setting นะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อลักษณะนี้แล้ว นะครับ วิธีการ test setting ก็คือเรากด on นะครับ เรากด on ทั้งสองอันนะครับ กด fast setting ดู เข็มขยับ ก็แสดงว่าใช้ได้ทั้งสองอัน นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันตรงกันก่อน โอเค จากนั้นตอนเรากด on ทั้งสองอันนี้แล้ว เรากด on ตรงนี้แล้ว เข็มมันควรจะขยับพร้อมกันหมดนะครับ ทั้งสองอัน ลักษณะนี้นะครับ นานๆเข้าเนี่ยเข็มทั้งสองด้านอาจจะเดินเพี้ยนๆกันบ้างเนี่ย เรามาตั้งต่างหากที่ตัว ตัวตั้งเวลาตัวนี้ได้นะครับ ตัวตั้งเวลาแยกแต่ละด้านได้ จริงๆแล้ววิธีการตั้งเวลาตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเลย หลักสำคัญก็คือแหวนสีเงินตัวนี้ควรจะต้องใส่นะครับ เพราะว่ากันไม่ให้เข็มน็อตตัวบนสุดมันคลายตัวเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเกลียวซ้ายเนี่ยมันก็ป้องกันการคลายตัวได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า ปัญหาที่ลูกค้าเจอมาบางทีเข็มยาวมันรูดมันคลายน็อตมันคลายตัวเองได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไขถึงขนาดแน่นเกินไปนะครับ คือไขให้ตึงๆมือพอดีพอดีก็พอไม่ไม่ต้องใช้ถึงขนาดเป็นเครื่องอะไรมาไขนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่เห็น ถ้าเราตั้งมันตรงกันทั้งสองเข็มมันก็จะทำงานพร้อมๆกันลักษณะนี้นะครับ ก็ โดยทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ ถ้าต้องการตั้งตัวนี้อย่างเดียวก็หมุนเฉพาะตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการตั้งตัวนี้ก็หมุนเฉพาะตัวนี้ นะฮะ การทำงานของเครื่องเองก็ไม่ได้ ดังอะไรมากมายนะครับ เสียงจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาเข้ามาใกล้ไมค์นิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ต้องการจะสวิตช์ ชิ้นไหนหรือตั้งชิ้นไหนแยกก็มากดที่สวิตช์ของมันเอง ค่อนข้างสะดวกเลยฮะ สำหรับการติดตั้งลักษณะนี้นะฮะ เครื่องโดยโดยรวม เครื่อง Twemco เองก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังๆนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านนำไปใส่เป็นนาฬิกาภายนอกอาคารเลยก็มีนะครับ กะว่าใช้ สาม ปี สี่ ปีก็เปลี่ยนตัวลูกตัวนี้สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ยังคุ้มสำหรับการใช้งานสำหรับการ present งานใหญ่ๆนะครับ โอเค ก็โดยรวมน่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนาฬิกา Twemco ตัวนี้ นะฮะมาสาธิตวิธีการ ใช้งานวิธีการตั้งเวลาให้ดูนะครับ ก็ขอจบการ review เครื่อง Twemco ชุด Master Slave mv สองร้อย เอส กับ MV หรือเครื่อง v100 นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ